ถ่ายไหมครับ เดี๋ยวผมถ่ายให้
ยา
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ
จะขอหวย
มา
ถ่ายพี่ตุ้มก่อน เอาใช้กล้องเดียวกัน
พร้อมนะครับ หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม โอเคครับ
กระเป๋ากับชุดไม่เข้ากันเลย
นี่นะครับทุกคน
กระเป๋ากับชุดกีฬา
ถอยกระเป๋าใหม่แล้วล่ะ
สปอร์ต
อ่า พร้อมนะครับ
แป๊บนึงแป๊บนึง
เฮ้ยเดี๋ยวแปะจุกออกจุกจุกจุก
<laughs> อ่ะ
ผู้ชายอุตส่าห์มาโอ๊ย
พร้อมนะครับ หนึ่ง สอง สาม
ไม่ถ้าอย่างไร
ทิ้งตัวนะครับ หนึ่ง สอง สาม เฮ้ย สวย สวย โอเคครับ
ใช่ไหม
ไม่ครับ ไม่ครับ สวยมากเลยครับทุกคน นี่ดูเลย ตอนนี้เป็นเวลา สิบเอ็ดโมงนะครับ สิบเอ็ดโมงสวยมาก นี่นะครับ แล้วก็เหลือหลายคนเลยนะครับ ยังไม่ได้มาวันนี้ ช่องอีกช่องหนึ่งผมโดนจำกัดไปแล้วอ่ะ งงมากเลยไปทำอะไร ยังไม่ได้เฮ็ดอีหยังเลย ดีนะยังมีช่องนี้อยู่นะครับ ที่ที่นั่นกี่โมงแล้วครับ ใช่ ห้าทุ่มไหม ประมาณห้าทุ่มไหมครับ นี่นะครับ โอ้โห สวยมาก สวยมาก ยี่สิบสามจุดสามห้า โอเคครับ ผมขอเมาส์นิดนึงนะทุกคน ใครอยากฟังกดหนึ่งมาครับ ใครอยากฟังกดหนึ่งมา ถ้าถ้าใครอยากฟังกดหนึ่งมาเลยครับ ผมจะเมาส์ให้ฟัง มีเรื่องจะเล่าครับ มีเรื่องจะเล่า ถ่ายรูปสวยสวยนะวัยรุ่นอเมริกา มีเรื่องจะเล่าให้ฟังครับ คือ จะเล่าว่า ห้าทุ่มสิบห้า คือผมจะเล่าว่า พี่เขาอะดูแลดีมากจริงๆ เขาแบบพามากินอาหารอร่อย แล้วก็ ที่พักดีมาก บอกเลยว่าแบบคุ้มสุดๆ ในการมา ร่วมงานในครั้งนี้นะครับ อากาศที่นี่เย็นมาก กลับวันไหนคะ ดูไปแล้วน่าจะได้กลับประมาณวันที่ยี่สิบแปดครับ ดูไปนะ ยังไม่เชอร์ครับ ยังไม่เชอร์ ค่าเครื่องเท่าไหร่ครับ ไม่รู้ครับ อากาศเย็นครับ อากาศเย็นมาก เย็นครับ เย็น อากาศเย็นมาก ดีเลย ง่วงไหมประกรณ์ก็คือผมปรับตัวได้แล้วครับ จริง ๆ แบบไม่อยากจะโม้ว่าเป็นตัวเองเป็นคนเก่งมาก <laughs> จริงๆผมเป็นคนแบบ ปรับตัวได้เร็วมากนะครับ ไม่ต้องไม่ต้องแปลกใจนะ ผมเป็นคนแบบปรับตัวได้เร็วมาก เก่งเก่งจำชื่อพี่ได้ยังจำได้แล้วครับ พี่พักครับจำได้พี่พัก ในเมืองหลวงเหรอครับ อันนี้ใช่ในเมืองหลวงไหมพี่บุ๋ม
อ่า Chicago ก็เมืองหลวง
อันนี้อยู่ Chicago ครับ
เมืองหลวงคล้ายๆขอนแก่นที่เขาบอกอ่ะ
อ่า ก็ feel ขอนแก่นนะครับ <laughs> พูดไปทั่วแล้ว
มีไลฟ์สดเหรอ
ใช่ครับ
สิบเอ็ดโมงยังมีคนดูอยู่เหรอ
ก็ห้าร้อยอ่ะก็เยอะอยู่นะ
อ๋อก็ดีนะก็เยอะอยู่นะ
ใครพาไปคะ เอ่อ สมาคมครับ ใช่ไหม สมาคมพามาครับ อยากดูบรรยากาศไหม เดี๋ยวฟอร์ดจะให้ดู โอ้
เจเน็ตเล็งคนดึงเรืออีกแล้ว เออจะไปช่วยเขาดึงอีกแล้ว
<laughs>
เราขึ้นเรือ
พี่เจเน็ตตลกมากเลย สวยด้วย <laughs> ตอนนี้ ตอนนี้สิบเอ็ดโมงครับ สิบเอ็ดโมง ไม่เป็นไรหรอกครับ คนดูไม่เยอะ
ยังไงก็สวยเนาะ
ใช่ครับ สมาคมไทยอเมริกันครับ โห สวยมาก สมาคมไทยอเมริกันแห่งรัฐอิลลินอยส์
มาพักผ่อนก่อน
ก็คือแดดออกนะทุกคน แต่ว่า แดดออกแต่ว่ามัน แต่ว่ามันไม่ไม่ร้อน แดดออกแต่ว่าวันไม่ร้อนนะครับ
อ๋อนี่ไงตึกข้าวโพด
ใช่ครับ ตึกข้าวโพด นี่ พี่แพรรี่ไม่ได้มาครับ พี่แพรรี่ไม่ได้มานะ ดูสวยมาก
บรรยากาศดี
นี่ครับ
หน่อยแล้วหนึ่ง
<laughs>
หนึ่งกลุ่มเดี๋ยวได้มาอีกแล้ว
อ่า
น้องเรา
นี่เลยนะครับทุกคน บรรยากาศดีดี อยากมีโอกาสไปเหยียบสักครั้งจริงครับพี่ถ้ามีโอกาสมาได้เลยครับ ถ้ามีโอกาสต้องมานะครับผมแบบแนะนำมากแบบมันดีมากจริงๆแล้วแบบวาสนาผมมากเลย
แดดมันสะท้อน
ไม่ต้องซ้อมการแสดงเหรอคะซ้อมแล้วครับเมื่อคืนแล้วก็
พุ่งใส่นกพุ่งใส่นก
แล้วก็มีเดินแฟชั่นโชว์ด้วยครับเดี๋ยวรอดูเลยนะครับ
ร้อนกว่าประเทศไทยเมื่อวาน
ก็ใครที่ยังใครที่อยากมาก็ยังมาทันอยู่นะครับ <laughs> กี่โมงแล้วคะสิบ สิบเอ็ดโมงสี่สิบครับผม ตอนนี้สิบเอ็ดโมงสี่สิบ เหมือนในหนังมากใช่ครับเหมือนในหนังมากเลยแล้วที่นี่ผู้คนแบบดีนะครับไม่ได้แบบ ไม่ดีดีมากครับ ดูแบบสะอาดมากเลยอะ <laughs> คือผมคือผมอยู่ที่ไทยอะอยู่ที่ไทยอะยังดูผิวขาวยังดูอะไรนะแต่มาอยู่นี่ก็คือ มืดเลย ไม่ร้อนครับอากาศดีมาก ไม่ร้อนเลยครับไม่ร้อนเลย ผมน่าจะได้ไลฟ์ช่องนี้แหละครับเพราะว่าช่องช่องอันที่แล้วอ่ะน่าจะโดนจำกัดแล้วครับ โดนจำกัดไปเมื่อกี้ครับก็เลยเออยังดีนะมีอีกช่องหนึ่งให้ไลฟ์ แต่ก็ต้องระวังระวังให้มากกว่าเดิม สวัสดีค่ะติดตามมาติดตามกลับทันทีค่ะขอบคุณครับ ประเทศอะไรคะ เพิ่งมา ประเทศ อเมริกาใช่ไหมครับ แต่เขา
แนะนำตัวโชว์หน่อยแนะนำตัวโชว์หน่อย
อ่าเดี๋ยวผมจะแนะนำตัวโชว์นะครับ อ่า 你好我ชื่อเอ่อ 你好เอ่อ ตี้หลีตะป๋า 我ชื่อฟอร์ด Nice to meet you ครับผม อ่า เทสดีไหม เทสดีไหมทุกคน ประเทศอะไรคะเอ่อ ประเทศอเมริกาครับอเมริกาครับ
แต่นั่งไปนั่งมามันลอย
พูดน่ารักมากเลยค่ะจริงๆผมพูดภาษาญี่ปุ่นได้นะทุกคน อะไรนะครับ
อ๋อเช่าได้
อ๋อเรือเล็กเหรอครับ
บอกบอกบอกแฟนคลับดีจะไปเช่าเรือเล่นกันเปล่า
อยากไปอยากให้ผมนั่งเรือไหมทุกคนอ่าถ้าอยากให้ผมนั่งเรือกดหนึ่งมา อยากให้ผมนั่งเรือกดหนึ่งมาเลยเดี๋ยวผมจะ เดี๋ยวผมจะ ทำตามคำขอ ไปแสดงอะไรคะเอ่อมาร่วมงาน Thai Festival ครับ สองพันยี่สิบห้า ครับเอ่อแล้วก็มีแบบ A Walk and Fashion Show ครับผม แล้วก็เขาเรียกว่าไงนะ classical dance ครับ ใช่ อ่ะกดหนึ่งมาแล้ว เดี๋ยวเตรียมเลย แป๊บหนึ่งนะครับ นั่งเรือนั่งเรือวันที่สิบหกใช่ไหมครับ
น่าจะใช่
อ่า วันที่สิบหกนะทุกคน <laughs> ไม่ใช่วันนี้นะครับ เดี๋ยวรอดูวันที่สิบหกนะครับ เดี๋ยววันที่สิบหกนะครับ เดี๋ยววันที่สิบหก ประเทศสะอาดเรียบร้อยมากจริง ไม่มีขยะเลย แต่ว่าเออไม่มีขยะเลย ไม่มีขยะเลยครับ เดี๋ยวส่งรูปไปอวดเพื่อนที่บ้านก่อน อวดเพื่อนบ้านมหาเศรษฐีก่อน คือแบบดีมาก จริง ๆ ครับ ทุกคนต้องเข้ามาดูผมช่องนี้นะ กดติดตามอ่ะผมฝากกดติดตามช่องให้ผมหน่อยครับ เพราะว่าช่องนี้มัน คนคนดูน้อย คนดูน้อยแล้ว มันก็มีแบบอะไรบ่อยอะครับ เขาเรียกว่าอะไรปรับเวลาได้เร็วดีใช่ครับ เป็นคนเก่งมากครับ ติดตามแล้วค่ะ ใครยังไม่ติดตามฝากกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ทุกคนอยากเห็นนักมวยไหมครับนักมวยดาราดัง จริง ๆ ครับ มาอยู่ที่นี่แบบโอ้โห ทุกคนแบบรุมครับ
แนะนำตัวด้วยนะ
จริง ๆ ครับ ทุกคนรุมอ่ะ คือฝรั่งเห็นแล้วแบบฝรั่งเห็นแล้วแบบ ว้าว so beautiful good นี่เลยอะครับ
นี่ไง
ไปทำอะไรที่
ส่องมันระวังช่องปิว
นักมวย นักมวยดัง
เอาเหรอครับ
มันไง
อ๋อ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 
เอาจริงอ๋อใช่ใช่ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
ผมอ่ะปิวสามแล้วครับ
ต้องระวัง
ปิวไปสามแล้ว อันนี้ก็คือ
อันนี้ไม่ได้
ช่องใหม่ครับ
หน้ามันโตเกินไปนม
โอเคงั้นเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถ้าจะไปหาแกต้องแบบ
มันเห็นไม่ได้
เอ่อ ปิดอย่างเงี้ย
นี่ไงเอาพี่ตุ้มก่อน
อันทุกคนครับ
เอาพี่ตุ้มก่อน
อันนี้พี่ตุ้มนะครับ
สวัสดีค่ะ
เออ大家好
น้องมากันเหรอ
大家好
จะไปถ่ายอีกคนไหมคะเดี๋ยวเดี๋ยวจะพาไปแนะนำอีกคนหนึ่งค่ะมาน้องฟอร์ดตามมาค่ะ
จริงเหรอครับ อ่ะ มันจะไม่ปิวใช่ไหมครับ
ไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวพี่มีวิธีค่ะ
อ๋อโอเคครับ อ่ะเดี๋ยวผมจะพาไปสัมภาษณ์ดารานะครับ
อาตามมานะ มาสัมภาษณ์ดารากันค่ะ
สัมภาษณ์ อ่ะขอสัมภาษณ์หน่อยครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวช่องเดี๋ยวช่องเขาปิวค่ะอ๋อแนะนำตัวค่ะหนีห่าว
สวัสดีสวัสดีค่ะเจเน็ต Thailand Got Talent season สองหรือทุกคนรู้จักกันดีเจเน็ตนักมวยสาวสองค่ะ
เออ นี่นะครับพี่พี่น้ำกับพี่เคนโดนะครับที่ไปรับผมเมื่อวานโอ้หล่อมากเลยครับ หล่อสวยมากเลยครับ น่ารัก คุณตุ้มสวยมากเลยมีแต่คนชมบอกว่าคุณตุ้ม
ว้าว
จริงเหรอขอบคุณค่ะ
สวยมากจริงครับ คุณตุ้มสวยมาก
ตุ้มสวยมาก
ขอบคุณนะ
นี่ครับ
อันนี้เหงื่อเริ่มแตกแล้ว
นี่เอาแบบนี้พอ
Or
นี่เลยนะครับ อุ้ยเขาเขาแบบ คนประเทศนี้เขาอัธยาศัยดีมากเลยอ่ะเขาเดินมาเขายิ้มแบบ
ตาเล็กมาก
อย่างเงี้ย
เหมือนนางแบบมาก
แล้วเขาแบบพาหมามาเดินได้ด้วยนะ โหดีมากอยาก ดูอะไรบอกนะครับอยากดูอะไรบอกนะเดี๋ยวผมจะหันกล้องให้อยู่รัฐไหนอิลลินอย
นี่เนาะ
อิลลินอยครับ อยู่อิลลินอย แต่ว่าก็ไม่รู้ว่าจะได้ไปนิวยอร์กไหมนะครับ ถ้าได้ไปนิวยอร์กก็ได้กลับนู่นยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบประมาณนั้นครับพี่แพรรี่ไม่ได้มาครับพี่แพรรี่ต้องแบบเอ่อขายทุเรียน เอ้าเหรอครับช่องพี่แพรรี่บินเหมือนกันกำลังขายทุเรียนเอ้าเหรอครับโอ้โหบินเลยเหรอครับบินหรือว่ายังไง สิบเอ็ดจุดสี่หก สี่เจ็ดครับสิบเอ็ดจุดสี่เจ็ด สิบเอ็ดจุดสี่เจ็ดครับ ที่นั่นสิบเอ็ดจุดสี่เจ็ดครับพี่ คือดีมากชอบมาก
เหมือนพอกลับไปที่โรงแรม
ฟอร์ดไปเรียนเหรอครับ
เคลียร์งาน
<laughs> อ่ะอยากรู้ไหมกดหนึ่งมา
แล้วทุกวันนี้ยังมีงานทำ
ถ้าอยากรู้กดหนึ่งมาครับ
มีโชว์ทุกวัน
งานงานที่ค่ายบ้าง
ตมโหดไหมคะอุ๊ยสบายมากผมเก่งภาษาอังกฤษมากจริง คือแบบผมพูดแบบชิวฉลุยเลยใช่ไหมพี่ เขาถามว่าตมง่ายไหมฟอร์ดบอกเขาว่าฟอร์ดแบบพูดภาษาอังกฤษดีมากสบายมาก
สบาย speak English ปือเลย
ใช่ครับดีมาก เข้าง่ายมาก ก็เข้าไปครั้งแรกนะครับก็แบบพูดไปเลย นี่ฮาวต้าชื่อฮาวครับ
อันเนี้ยจะไม่ได้เข้า
เดินแบบไหมเดินครับเดินเดี๋ยวรอดูเลยนะครับ แล้วก็คุณพี่ณลินกับพี่คิมก็มาถึงแล้ว โหพี่วลีบินสองช่องเลยเหรอ โอ้โห แล้วก็พี่บุโกะใช่ไหมครับมาวันนี้ อุ้ยมีแต่คนบอกว่าพี่พี่ตุ้มสวยมาก
ขอบคุณค่ะ
เอ้ย อ่ะให้ดูอีกครับ
ตุ้มสวยมาก
โอ
คนดูตอน้นี้พันกว่าคนเลยเหรอ
ย
มันขนาดเวลานี้นะห้าทุ่มเที่ยงคืน
เวลาเนี้ยคนดูเยอะ
โหดีมากเลย โหดีมากเลยอ่ะไม่อยากไปไหนเลยอยากนั่งอยู่นานๆคือมันไม่ร้อนนะครับทุกคน ร้อนไหม
ร้อน ร้อนอยู่
ร้อนร้อนแล้วใช่ไหมโอเค
เออเริ่มร้อน
คือมันอากาศมันดีอ่ะมันมีลมอ่ะ มันมีลมอ่ะครับ เดี๋ยวผมจะอุ้ยหมาน่ารักมาก โหหมาน่ารักมาก อยู่ไหนคะอยู่กรุงเทพครับ
อยู่สะพานควาย
อยู่กรุงเทพ
ให้ดูสะพานควายเลย
สะพาน
สะพานควาย
นี่ครับ เอฟ ซี สวัสดีครับ มาเที่ยวหรือคะ เอ่อ มาทำมาร่วมงานด้วยมาเที่ยวด้วยครับ กรุงเทพอะไรสว่างจ้า เออลืมไปเลย ไม่ต้องนอนหรอกทุกคนอยู่เป็นเพื่อนกันนี่แหละ ไม่ต้องนอนหรอก หากันจนเจอที่สุดครับ เป็นความฝันความฝันหนึ่งที่แบบ ไม่คิดว่าจะได้มาทุกคนแบบ อ่านี้ผมแบบพูดเลยนะว่าทำอะไรอ่ะ ถ้าคุณมีเป้าหมายแล้วก็แบบมีความฝันอ่ะ คุณตั้งเป้าหมายไว้เลยทำอะไรอ่ะตั้งเป้าหมายไว้เลย ตั้งความฝันไว้เลย ถ้ามันประสบความสำเร็จมา มันโคตรแบบดีเลยนะ ดีมากๆ แต่ถ้ามันไม่ประสบความสำเร็จมันก็ไม่เป็นไรอย่างน้อยเราก็ได้ทำมันแล้วอ่ะ ทุกคน get get feel ไหมแล้วผมก็แบบความฝันผมอ่ะอันหนึ่งก็คือแบบได้มาเที่ยวที่ประเทศอเมริกา แล้วแบบผมก็ได้มาแล้วอ่ะมันโคตรจะแบบมีความสุขมันโคตรจะภูมิใจเลยอะแต่ผมไม่ไม่คิดมาก่อนว่าจะได้มาด้วยซ้ำแล้วแบบพอมาถึงอ่ะ
ไม่ได้
รู้สึกว่าเฮ้ยมันจริงเหรอวะผม
มีมีสองทาง
ผมมาถึงแล้วเหรอวะ
สมมติถ้าไปทางซ้าย มันจะเป็นพวกนูเทลล่าคาเฟ่แล้วก็บีน แต่ถ้าไปทางขวาจะไปสตาร์บัคสาขาใหญ่
ครับ
จะไปทางไหน
บีช ไม่
บีนที่ถั่วเมื่อวาน
ถั่ว อ๋อ ไปมาหมดแล้ว
แล้วผมอยากไปนูเทลล่า
ไปสตาร์บัคมาแล้วเหรอ
สตาร์บัคใหญ่สุดในโลกเลยนะ
เอาจริงเหรอครับเอาไปก็ไปก่อนก็ได้ไปก่อนก็ได้
ห้าชั้นน่ะ
โห
เดี๋ยวนะห้าเหรอ ทำกำแพง
ใหญ่สุดในโลกอยู่ปักกิ่ง
จริงเหรอครับ
อ้าวเหรอแต่เด็กของรับ
แต่แต่ว่ามันเป็นมันเป็นเจ็ดเจ็ดสตาร์บัคสาขาใหญ่
โห
ทั่วโลกที่ต้องไปมี เอ๊ะเจ็ดอ๋อห้ามีแค่ห้าที่ทั่วโลก มีปักกิ่ง ปารีส
อ่า
Chicago ญี่ปุ่น แล้วก็นิวยอร์กมั้งเออสักอย่างมันจะมีมันจะมีอยู่แค่ห้าหรือเจ็ดสาขาทั่วโลกมีแค่นี้
งั้นไปครับไปครับ ไปเช็คอินหน่อย
มันจะใหญ่ใหญ่ จะเป็นประมาณห้าชั้น
แต่ถ้าจะสั่งเมนูอ่ะ บอกเขาต้อง
ถ้าปักกิ่ง
no sugar เลยนะ
ปักกิ่งใหญ่กว่านี้
อ๋อมันหวานเหรอครับ
ปักกิ่งเพิ่งเปิดจะใหญ่กว่านี้
อืม
กาแฟโบราณหนูไม่ติดอันดับหรอ
แต่แม้จะไปถ้าไปสตาร์บัคก็ตรงไปเลี้ยวขวา
ไปได้หมดค่ะ
สั่งโอเลี้ยง ไปค่ะปัง
ป่ะ
ไป
สาวไปตามมา
ไปครับทุกคนเดี๋ยวเราเดินทางไปกันต่อเลย ไม่เป็นไรวันนี้เรามี power bank นี่ นี่นะครับ โอ้ทุกคนดูอ่ะ แคปได้เลย แคปไปลงได้เลย อนุญาต เมื่อคืนผมนอนอิ่มแล้วครับ ฝืนด้วยครับ ฝืนด้วย จริง ๆ แบบมันง่วงมากแต่ผมก็ต้องแบบนอนดึกหน่อยให้มันแบบเที่ยงคืนอ่ะ ให้นอนต้องนอนเที่ยงคืนให้ได้ไม่ไม่งั้นมันแบบ จะนอนไม่ตรงเวลากัน ไปครับพี่บาร์บี้ ไปครับ นี่นะครับ สวยมากเลยเหมือนแบบ
ดู
ดารานางงาม
ใบเมเปิล
อะไรครับ
ใช่ไหม
อันนี้ อันนี้เหรอครับ
ใบมันอะแปลกดีเนาะ
อันนี้เหรอครับ
ใช่ใช่ดูใบมันดิ
อืม สวยมาก
โอ้วิวก็ดีมากยืนหล่อเชียว
<laughs> เอาเขาไปไหนกันนะครับปะ
บาร์บี้
อ๋อ โอเคครับ เดี๋ยวผมเดินไปก่อน
ได้ได้ไปก่อนเลยค่ะ
นี่เด็กน้อยบ๊ายบายด้วย เอ้ย น่ารักมาก ไปครับ เดี๋ยวผมเดินไปกันต่อ อ่ารู้จักพี่ตุ้ม ด้วยเหรอครับ รู้จักไหมพี่ตุ้มสวยมากเลย นี่ทุกคนน่ารักมาก ไปเลยไปเลย อาจจะไลฟ์แป๊บเดียวนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวอาจจะมาไลฟ์อีกอีกทีแบบ ตอนเย็นอย่างเงี้ยครับ เหมือนเขาจะพาไปหาอะไรกงสุลอะไรด้วยนี่แหละครับ ไปสวัสดี แต่ว่าผมอาจจะไม่ไลฟ์ตลอดนะครับ อาจจะไม่ไลฟ์ตลอดนะ แต่ว่าเดี๋ยวทำอะไรก็จะอัปเดตบนแอปฟ้า ถ้าอยากติดตามก็ไปติดตามได้เลยนะครับ ผมก็จะลงเรื่อยๆเลย ลงตลอดตลอดเลย เดี๋ยวลงไว้ตอนคืนนี่แหละครับ เดี๋ยวตอนเช้าอ่ะ มันก็จะเด้งไปหาทุกคนเอง ตอนเช้ามันจะขึ้นฟีดทุกคนนั่นแหละ เดี๋ยวผมก็จะไลฟ์ไลฟ์แบบแบบแบบ แล้วก็ลงอะไรอย่างนี้ไปเลย เดี๋ยวทุกคนก็ไปดูตอนเช้าเอานะครับ มีอจไหมเออมีครับ ก็ชื่อเดียวกันเลยครับ ฟอร์ดปกรณ์ โหย สุดยอด ผมถ่ายวิวก่อน น้องมาทำอะไรคะ ผมมาออกงานครับ
โอ้โห อึ้งอึ้งอึ้ง
<laughs>
งงอะเด้งงอะเด้
โอ้
งงงง
พี่ตุ้มแบบเอ็นเอย enjoy มากอะ มาออกงานครับ มีงานมาร่วมงาน Thai Festival ครับ แล้วก็แบบได้เดินมาเดินแฟชั่นโชว์ด้วย เป็นแบบครั้งแรกในชีวิตเลย
โบกมือใช่ป่ะว่าไปด้วยได้ป่ะเพราะว่าฮะ
<laughs> โห สวยอ่ะ ดีอ่ะ โคตรดีเลย เดี๋ยวผมให้ดูข้างหลังดีกว่า ไม่ต้องดูหน้าเขาเยอะหรอก ไม่ได้หล่ออะไรขนาดนั้นอ่ะ นี่ อเมริกาครับผม ทุกคนแคปเอาไปลงได้เลยนะครับ ผมอนุญาต อืม สวยมากสวยมาก โหทุกคนแล้วดูน้ำดิ ดูน้ำดิ ถ้าบ้านเอ้ยเป็ดเป็ด เฮ้ยเหมือนในหนังเลยเนาะ ทำไมเป็ดมันสวยอย่างนี้วะ แต่พี่เพชรที่สวยกว่าเยอะเอาจริง ดูดิ เฮ้ยเป็ดของจริงเว้ย โอ้ยสวยเวอร์สวยเวอร์เออโคตรดี โคตรดีด็อกอะ นี่ไงตึกทรัมป์นะครับทุกคนตึกทรัมป์รู้จักไหม ตึกทรัมป์อยู่นี่นะครับ เดี๋ยวขออัดวิดีโอไปด้วยเลย หนึ่งสองสาม โหทรัมป์ เอาไหมพี่บูม โอเคครับมาเอาเห็นทรัมป์ด้วยใช่ไหมครับ ได้ครับ อ่ะ อ่ะรัวๆนะครับหนึ่งสองสาม
หมดเลย ได้แล้วมั้ง
อ่ะให้ดูก่อน ตึกทรัมป์ตึกทรัมป์大家好อะไรนะ เอ่ออะไรนะเราต้องพูดว่าอะไรนะไอ
你好
ไม่ไม่ไอที่เราแนะนำอะไรอะ ไอภาษาญี่ปุ่นนะครับ โอชิโอชิอาชิเมะ
อ่าはじめまして
โอเค เดี๋ยวจำไว้ก่อน
はじめまして
อาชิเมะมาชิเตะ อาชิเมะมาชิเตะ
เออได้ได้ได้
ได้ไหม
ขายาวมาก
อีกแป๊บหนึ่งแล้วกันเดี๋ยวไลฟ์อีกแป๊บหนึ่งพอผมก็จะลงละ พอไปไลฟ์วันอื่นด้วยเดี๋ยวปิว <laughs> กลัวมากเลย ครับ
โอ้ยตรงนี้สวยกว่านะฟอร์ด
ทรัมป์ เอาไหม
แต่น่าจะย้อนนะ
<laughs>
ฟอร์ดลองอยู่ตรงนี้ดิ มันได้ตรงนี้พอดี
เฮ้ยถ่ายอย่างเงี้ยเหรอพี่บุ๋ม
ใช่
จริงปะ
นี่ดู มันเป็นอย่างนี้
ตลกอะ แต่ว่าเอาไปลงปั่นๆก็ได้นะ
เออ
ไป
มันหน้ามันยาวอย่างเงี้ย
ไปครับ
มันยาวตามมันยาวตาม ตามมันดิแนวตามมันดิ
เอาไหมพี่บูมเอาไหม
แนว ปะ Let's go
โอ้ย sorry
ไป
ได้ไหม
เสือเสือ
นี่ทุกคนโอ้อลังการมาก โอ้ย สวยทำไมมันสวยขนาดนี้เนี่ย เดี๋ยวลงไลฟ์ก่อนนะครับเดี๋ยวจะไปเดินถ่ายรูปก่อนแป๊บหนึ่ง ไว้เจอกันใหม่ครับ